เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสร้างระบบกันเลยนะครับ ก่อนอื่นอ่าก่อนอื่นนะครับ ขอล้างเป็นล้างระบบก่อนนะครับ มาที่ธุรกิจต้นแบบนะครับ การตั้งค่าธุรกิจต้นแบบเนี่ยน่าจะทำในช่วงแรกช่วงเดียวนะครับ หลังๆไปอย่าพยายามทำนะ เพราะว่าข้อมูลมันจะหายหมดเลยนะฮะ โอเค อ่า เรียบร้อยละนะฮะ ผมไปที่สร้างเว็บไซต์ โอเค มาที่สร้างเว็บไซต์นะครับ ผมคลิกดูนะครับ รหัสธุรกิจต้นแบบก็จะไม่มีอะไรนะฮะ เปล่าๆนะครับ เอาล่ะ ตรงนี้ก็คือหน้าที่ระบบเขาเตรียมไว้นะครับ หน้านี้นะฮะเขาเรียกว่าหน้าในการ <coughs> สร้างเว็บนะครับ เพราะว่าระบบประกอบไปด้วยการสร้างเว็บ การดักจับ แล้วก็ follow up นะครับ ตอนนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของการสร้างเว็บกันครับ ตอนนี้นะครับ หน้าสร้างเว็บอยู่ในเมนูหลักนะครับ ภายในก็จะมีคลังสื่อซึ่งเอาไว้ให้เรานะครับ อัปโหลดรูปภาพนะครับ แล้วมีรหัสทดแทนที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะ อันนี้งมได้ง่ายๆนะฮะ ไม่มีอะไรนะครับ คลิกมาที่หน้าสร้างเว็บนะครับ หน้าสร้างเว็บก็จะมีหน้าย่อยนะฮะ คือการสร้างหน้าเลือกรูปแบบแล้วก็แบบเมนูนะ ลองกดดูเมื่อกี้นะฮะ ให้กดดูแล้ว เป็นหน้าเปล่าๆสีดำนะฮะ ลองเลือกรูปแบบเว็บนะฮะ คลิกมาที่นี่ เนื่องจากระบบนี้ออกแบบมาเป็นแบบเพื่อดักจับรายชื่อนะครับ หน้าที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นหน้าแบบหัวท้ายนะครับ ที่ทำตามทฤษฎีการดักจับรายชื่อนะเลือกแบบที่ท่านต้องการเลย อยากใช้อะไรนะฮะ ผมเลือก Auto Backlink Bomb นะฮะ โอเค มาเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบบให้เลือกได้สองแบบนะครับ แบบที่เป็นหน้าดักจับกับแบบที่เป็นหน้าจดหมายนะครับ อันนี้ผมเลือกทั้งหน้าดักจับและหน้าจดหมายเป็นหน้าแบบเดียวกันนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจนะ งั้นขออนุญาตเลือกให้มันต่างกันแล้วกันนะครับ หน้าอ่านจดหมายให้เป็นหน้าหน้านี้แล้วกันนะครับ เป็น เอ็ม เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์เก้า เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ให้สังเกตจากด้านบนนะครับว่าหน้าที่ Active อยู่เป็นยังไงนะครับ เพราะว่าถ้าเราตั้งค่าให้กับทุกเพจเนี่ย ทุกเพจมันก็จะเซตหน้าแรกให้เป็นด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเซตหน้าแรกให้เป็น Bomber นะครับ แล้วก็หน้าอื่นๆให้เป็นหน้าแบบ เอ็ม เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์เก้า ลองไปดูกันครับ เห็นไหมครับ รูปแบบต่อไปเรามาแล้วนะฮะ ต่อไปเราจะไปเขียนคอนเทนต์กันนะอันนี้ของเดิมนะครับ กลับไปที่สร้างเว็บไซต์แล้วก็เริ่มเลยนะครับ ก็ง่ายๆครับ คลิกมาที่แก้ไขนะครับ หรือถ้าท่านอยากเพิ่มหน้าใหม่ก็คลิกเพิ่มได้นะครับ ถ้ามีหน้าเดียวนะฮะ ระบบจะไม่มีการสร้างเมนูนะฮะ ถ้ามีหลายหน้าก็สร้างนะครับ เนื้อหาใส่ลงไปเลยนะครับ พิมพ์ใช้เหมือน Microsoft Word เลยนะครับ อยากจะใส่สีตัวอักษรก็เลือกที่นี่นะครับ อยากเลือกให้มันเป็นลักษณะตัวเอียงก็เลือกนะฮะ อยากให้ตัวหนังสือตัวโตก็เลือกได้เลยนะครับ จะเอาฟอนต์แบบไหน ขนาดใหญ่ยังไงนะครับ เลือก ได้สบายมากนะครับ แล้วเวลาเซฟกดคลิกที่ตรงนี้ก็ได้หรือด้านล่างก็ได้นะครับ เซฟนะครับ หากท่านต้องการที่จะ add วิดีโอ YouTube นะครับ ก็ง่ายมากนะครับ ต้องไปเลือกวิดีโอต้นแบบมาก่อนนะครับ ที่ YouTube คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกมาที่ Copy Embed นี่นะฮะ Copy Embed Code นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็มาแก้ไขอีกครั้งนะครับ อันนี้กำลังจะสอนวิธีใส่วิดีโอนะฮะ ก็กดที่โค้ดวิดีโอนะครับ คลิกขวาวางนะครับ โอเค มันก็จะเกิด iframe ขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็อยากจะใส่ฟอร์มนะครับ ง่ายๆฮะ ฟอร์มนี้นะง่ายมาก วิธีการใส่ฟอร์มก็ลากฟอร์มนะครับ ลงมาวางเนี่ยนะครับ ลากภาพเนี่ยนะครับ มาวาง แค่นี้เอง บันทึกนะครับ แค่นี้เพื่อนๆก็จะได้หนึ่งเพจแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปวิวกัน ดู โอเคนะครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะนี้ แบบฟอร์มก็จะมาแบบนี้นะครับ ซึ่งแบบฟอร์มนี้เราสามารถลดย่อรูปร่างและขนาดได้นะครับ วิธีการลดย่อฟอร์มก็มาที่ระบบดักจับและติดตามนะ คลิกไปที่ฟอร์มนะครับ อันนี้มันแสดงไปหมดเลย ผมจะให้แสดงน้อยที่สุดนะครับ ก็เลือกเป็นไม่แสดง ไม่แสดงนะครับ ใช้งานง่ายครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ส่วนใหญ่ค่าก็ตั้งมาให้แทบจะทั้งหมดแล้วนะครับ ค่อยๆลองเรียนรู้ดูนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะฮะ จะมีการเปิดเวลาให้ทดลองเล่นฟรีก่อนที่จะ launch จริง เห็นไหมฮะ ก็จะมีแค่นี้นะครับ และเมื่อเขาลงทะเบียนผ่านหน้านี้ มันก็จะถูกนะ ผู้มุ่งหวังก็จะถูกขับเคลื่อนไปอย่างหน้าขอบคุณนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปเขียนหน้าขอบคุณกันครับ กลับมาที่เว็บหลักแล้วก็สร้างเว็บนะครับ ไปที่หน้าขอบคุณครับ กดแก้ไขนะครับ เอาละ <coughs> อันนี้เป็นตัวอย่างของหน้าขอบคุณนะครับ ก็ไม่มีอะไรให้ลงลงรายละเอียดมากนะก็เขียนนะครับ ชื่ออะไรหน้าขอบคุณ หรือถ้าเขาขอบคุณเสร็จเราอยากจะให้ลิงก์ไปที่อื่น ตรงนี้ก็ใส่ได้นะครับ เช่นลิงก์ไปที่หน้าชำระตังค์นะครับ หรือลิงก์ไปที่ส่วนเว็บไซต์อื่นๆข้างนอกก็ระบุนะครับ ถ้าเพื่อนๆเขียนข้อความใน panel นี้นะครับ อย่าระบุ ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ ไม่งั้นถ้าระบุเนี่ยระบบจะพาสมาชิกเนี่ยไปยังเว็บอื่นทันทีเลยที่ลงทะเบียนเสร็จนะครับ โอเค อันนี้ก็มีตัวอย่างอยู่แล้วนะครับ ผมก็คงจะไม่ลงรายละเอียดนะครับ ก็จะเหมือนเหมือนกัน แล้วก็อีกหน้าหนึ่งนะครับที่เพิ่มโอกาสทางด้านการขายให้กับเรานะครับ ถ้าอยู่ในของเว็บฝรั่งเนี่ยเขาเรียกว่า pop out event นะครับ เป็นการป้องกันไม่ให้ออกจากหน้านี้เราสามารถที่จะสร้างอีกหน้าหนึ่งขึ้นมาเพื่อรองรับเมื่อมีการปิดเว็บ เดี๋ยวลองดูนะครับ กลับมาที่การสร้างหน้าเว็บนะครับ แล้วก็กดเปิดนะครับ เมื่อกดเปิดนี้นะฮะจะเป็นการใช้ Event นะครับ เอาละลองไปดูหน้าเว็บเรา ผมจะกดปิดนะครับ เห็นไหมฮะ ระบบจะถามว่าต้องการนะฮะออกจากนี่
เดี๋ยวก่อนคุณจะไป
นะฮะแล้วมีเสียงเด็กน้อยด้วยนะ
เรามีข้อเสนอวิเศษ รอสักครู่ค่ะ
จะถามลูกค้านะว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนคุณจะไปอ่ะเรามีข้อเสนอพิเศษรอสักครู่ค่ะนะครับ ก็ลูกค้าก็จะเอ๊ะอ๋อจะออกไปอืมยังมีข้อเสนอนะเห็นไหมฮะ ด้านหลังออกจากหน้านี้เมื่อมีเหตุการณ์ปิด ตรงนี้เนี่ยเราเสนอ offer เพื่อให้มันปรากฏต่อสายตาของลูกค้าได้นะครับ ถ้าลูกค้าบอกกดอยู่ต่อที่หน้านี้นะครับ ระบบก็จะแจ้งมาเลยนะครับว่าเป็นการ offer นะครับ เช่นส่วนลดหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับ โอเค อันนี้ก็คือเรื่องของเพจอีเวนต์นะครับ การผมก็จะปิดไว้นะครับ ถ้าไม่ต้องการจะใช้ก็ปิด อันนี้คือหยุดนะครับ อ่า อันสุดท้ายคือเพจที่ไม่แสดงบนเมนูนะครับ ความหมายของที่ไม่แสดงบนเมนูก็คือบางครั้งเนี่ย เวลาเราทำเว็บไปแล้วเราต้องการให้สมาชิกเนี่ยดูข้อมูลเพิ่มเติมนะ เราก็เอาลิงก์นี้นะครับไปใช้นะครับว่าคลิกที่นี่เพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เอาอาจจะไปประยุกต์ใช้ในหน้าขอบคุณนะครับ ต่อเพิ่มเติมจากหน้าขอบคุณนะผมว่าการใช้งานตรงนี้นี่ไม่ยากนะครับ ก็ง่ายๆ ข้อมูลเพิ่มเติม ผมแอดลิงก์เข้าไปนะครับ เดี๋ยวตอนหน้าเราจะไปสร้างระบบอีเมลติดตามแล้วก็ระบบ training กันนะครับ สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ